นี้นะครับผม Mor-Downzero นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับความเอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ จากสนามยิงปืน นครปฐมนะครับ เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับ อย่างที่ตกลงกันไว้นะครับ ว่าจะมาแนะนำในเรื่องของการยิงเป้าผ่านะครับ หรือเป้ามีประกันเบียดแบบนี้นะครับ หรือเป้าโซนหัว นะครับ เรามีเทคนิคในการที่ยิงอย่างไรนะครับ สิ่งสำคัญนะครับในการยิงนะครับปืนนะครับ เราก็ต้องมีพื้นฐานที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าพื้นฐานที่สำคัญนั้นจะเป็นเรื่องของการจับนะครับ การกริป การเล็ง ลั่นไก หายใจท่าทาง อันนี้คือเป็นพื้นฐานที่พวกเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคที่เขาเรียกว่าอะไร ผมเป็นประสบการณ์ในการยิงแล้วเราค้นหาหรือเจอได้ในเรื่องของเฉพาะตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับ ในการยิงเป้าผ่าในลักษณะที่มีประกันเบียดเช่นนี้นะครับ สิ่งที่เราจะอาจจะยังไม่ได้สังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เอาเป้าประกันก่อนนะครับ เป้าประกันเนี้ยนะครับ ถ้าเราติดถูกต้องเนี่ย เป้าประกันเนี่ยจะมี เส้นปะอยู่ขอบนอก นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะยังไม่ได้สังเกต เพราะฉะนั้นเวลาเรายิงเรากลัวโดนประกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ประกันตรงขอบนอกเนี่ยยังไปได้ถึงอีกตั้งหนึ่งเซนนะครับ ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเฉี่ยวไปนิดนึงเนี่ยก็ยังไม่โดนจนกว่าเส้นประกันนี้จะแตก เพราะฉะนั้นเวลาเรายิงลั่นไกเราอาจจะงงๆโดนประกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเผื่อได้นิดนึงก็คือว่ายังเข้าไปได้อีกหนึ่งเซนนะ นี่คือส่วนของประกัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเป้ายิง เป้ายิงนั้นเวลาเป้าประกันนะครับ เออเป้ายิงเนี่ยมันจะมีการผ่าด้วยกันหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่าในแนว แนวนอนเอ่อแนวตั้งนะครับ ก็คือผ่าล่าง ผ่าตรงแบบนี้นะครับ บังนะฮะให้ยิงด้านข้างนะครับ หรือผ่าเฉียงนะครับ ก็มีการผ่าด้วยกันหลายแบบ นะครับ หรือยิงโซนในตำแหน่งหัวนะครับ ในเป้า IDPA นะครับ ทีนี้ตำแหน่งที่เราจะต้องรู้อย่างหนึ่งในการยิงเป้าที่ผ่าก็คือ ตำแหน่งจุดที่เราเล็ง เราจะเล็งอย่างไรนะครับ โดยปกติแล้วสมมุติถ้าเราเป็นเป้าแบบนี้ครับ ผ่าล่างนะครับ ดำเหลือเฉพาะครึ่งเดียววงตรงนี้ จุดที่แนะนำให้เล็งในการยิงเป้าผ่านะครับโดยภาพรวมก็คือให้เล็งในตำแหน่งหนึ่งในสาม นะครับของเป้า นะครับ ก็คือสมมติถ้าตรงนี้เหลือเป้าแค่นี้ จุดที่เราเล็งในโซน A นะครับ แบ่งเป็นสามส่วนนะครับหนึ่งส่วน สองส่วน แล้วก็สามส่วน จุดที่เราจะเล็งก็คือตรงนี้ครับ ทำไมต้องเล็งตรงนี้ครับ เพราะว่าจุดตรงนี้เราจะเผื่อหลักๆปัญหาในการยิงของนักกีฬาคือชอบกดปากกระบอกลง นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล็งให้เล็งตรงนี้ครับ แล้วเดินไกลปกติเลยนะครับ ในการยิงนะครับ ถ้าเป็นเป้าผ่าเฉียงแบบนี้ ดำส่วนล่างแบบนี้ จุดตำแหน่งที่เล็งก็คือจุดบริเวณตรงนี้ครับ แล้วก็เดินไกลปกติเลยนะครับ ถ้าอีกอย่างหนึ่งคือเป้าผ่าแบบนี้ครับ ผ่าตรงแบบนี้แล้วเหลือแค่ยิงในโซนแค่นี้ ตำแหน่งที่เล็งก็คือตรงนี้ครับ เพื่อ ที่จะให้ตัวระยะในที่จะสามารถกดปากกระบอกปืนได้ตั้งเยอะ เพราะนั้นเล็งตรงนี้ครับ นี่คือสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือตำแหน่งการเล็งที่ เราจะเล็งในการยิงเป้าผ่าแล้วเดินไกลปกตินะครับ เวลายิงนะครับนี่คือเรื่องแรกคือเรื่องของตำแหน่งการเล็งและเรื่องที่สอง เรื่องของการบริกรรมคาถา เวลาผมยิงเป้าที่โซนเล็กๆแบบนี้ ผมต้องบริกรรมคาถาช่วย นะถ้าบริกรรมคาถาเพราะอะไรเราบริกรรมคาถาในส่วนที่เราว่าเป็นหัวใจหรือวิธีการปฏิบัตินะครับผมจะพูดว่า จิกศูนย์ไว้นะครับ ขยับแค่นิ้วและรอลั่น คำว่าจิกศูนย์ไว้หมายความว่าอะไรคุณต้องมองศูนย์ชัดแจ๋ว นะครับ ขยับแค่นิ้วหมายความว่าอะไรเวลาการยิงนะครับเราจะต้องควบคุมข้อต่อไม่ให้ขยับนะครับกดแค่นิ้วไว้ตัวนี้กับตัวนี้ให้นิ่งไว้ อันที่สามครับและรอลั่น และรอลั่นหมายความว่าเป้าที่ต้องการตำแหน่งหรือการยิงในลักษณะ perfect shot คุณต้องรอให้มันลั่นออกไปเองแบบ surprise shot นัดนั้นจะแม่นมากนะครับ ซึ่งผมเคยพูดอยู่เสมอว่านะครับ นะครับ surprise shot อยู่เหนือการเล็งที่ตรงเป้า เห็นไหมครับว่าผมใช้การบริกรรมคาถาว่าจิกศูนย์ไว้ขยับแค่นิ้วและรอลั่นอันนี้คือคาถาที่นำไปสู่การปฏิบัติได้ นะครับ ไปลองนะครับซ้อมกันดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเออเดี๋ยว ฉากต่อไปเดี๋ยวทำการยิงให้ดูนะครับผมจะบริกรรมคาถาไว้ในใจนะครับเดี๋ยวผมจะยิงเป้าผ่านะครับโดยมีการเป้าที่มีประกันเบียดโดยมีเป้ายิงสองตัวนะครับแล้วมีตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวติดตามกันครับในฉากต่อไปครับขอบคุณครับ นะครับฉากที่สองครับเดี๋ยวผมจะทำการยิงให้ดูจำนวน ชุดละสิบสองนัดนะครับชุดแรกจะยิง ที่ตัวนะครับโดยเป้าที่ยิงก็จะมีประกันเบียดเบียดครึ่งหนึ่งเลยนะครับซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ชุดที่สองก็จะยิงที่หัวนะครับอ่ะลองดูครับ นะครับ เฮ้ย stand by up โอเคครับต่อไปเราจะยิงที่หัวนะครับ เฮ้ย stand by up โอเคไปดูครับ ก็เห็นไหมครับผมก็จะยิงนะครับ ที่ตัวนะครับอยู่ตรงนี้ จิกศูนย์กดแค่นิ้วแล้วรอลั่นจิกศูนย์กดแค่นิ้วแล้วอ่ะที่หัวก็เข้านะครับ อ่ะตามนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าผมจะยิงอยู่ในลักษณะ นะครับ อยู่โซนด้านขวาที่หัว นะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับก็วันนี้เอาพอแค่นี้ครับขอบคุณครับ